สวัสดีค่ะพี่น้องหลังจากที่เราถ่ายรายการเสร็จนะคะ ตอนนี้ ดูสภาพของดาราสาวนะคะ
หลับปุ๋ยแล้ว
ตอนนี้ก็ มีกินนมพร้อมหลับแล้วนะคะ
วันพอรับไปแล้วนะ
หลับไปแล้วค่ะ ไอตาอ้วงอ้วงคุณพ่อก็โดนนิรเทศไปนั่งข้างหลังนะคะ
คุณพ่อมีคิว fitting ชุดต่ออีกที่นี่วันนี้
ตอนนี้กำลังพาคุณพ่อไป fitting ชุดต่อเพราะว่าเป็นมีงาน ถ่ายโฆษณาอีกนะคะ
แต่ก็แบบว่า งานโฆษณาใหญ่นะ แอประดับประเทศทุกคนต้องรู้จักไม่มีใครไม่รู้จัก
ค่ะ
ปู่ให้อีกแล้วให้โชคอีกแล้ว
ค่ะ ปังค่ะ เลิศค่ะ
ปู่ให้โชคงานชิ้นใหญ่พรีเซนเตอร์ใหญ่แล้ว
จัดไปค่ะคุณพ่อ
ดูน่าเอือบมากขอทิชชู่หน่อย
เออ เดี๋ยวหอดจังสับก็ได้
จะลงไปตอนนี้หิวข้าวมากเลยอ่ะ ใครยุปูน้องคนได้ปั่น
ปั่นแล้วเนาะ แม่ม่านเขากับปั่นแล้วเนาะ
เซนทรัลเวิลด์ เซนทรัลเวิลด์อยู่ที่ไกลเกินเอื้อม1 กิโลประมาณ1 ชั่วโมง
เธอมา fitting อยู่แถวแบบกลางเมืองอีดีเนาะ โชคดีได้ว่า มองท้ายรายการก็มองที่คุณพ่อมา fitting ชุดมื้อนี้นะคะ ก็ใกล้กันแค่3 กิโล แต่ใช้เวลาประมาณ30 นาที
ค่ะ
ลาดาราสาวอาขาลงมาลูก เออ นี่ดาราสาวท่านนี้อุ้ยนอนได้ลูกท่านอนสวยงามมากเลยนะคะ
มันเลื่อนอยู่
ห่างขาสุดพลังเลยค่ะ ห่างขาสุดพลังเลยค่ะ
เอาขึ้นเงี้ยจะเอา
โอ้ก็ได้เนาะ
ขึ้นเดียวพอไม่ได้
เอาคือพอใส่ชุดนี้แล้วไปเลยไม่เป็นอย่างไร
เดี๋ยวไปอย่างเรื่อง วันแรกคือชุดนี้นะ เดี๋ยวที่อยาก
ดาราเพิ่น
เก่า
ดาราท่านหนึ่ง
เว้ย ละเมอมากินนี่
แล้วเมื่อมายิ้มใส่หมู่ แล้วก็รับตัวอีหวัน
พอแล้ว มันทำอะไรมันมาก
หลับแล้ว เอาผ้าห่มผืนใดให้ก็บ่เอาพี่น้องต้องเป็นผืนสีชมพูแต่บังเอิญว่าป้าลืม ผ้าห่มหลาน ก็เลย บ่ได้ห่ม อากาศไม่หนาว พี่น้อง บอกว่าไปซื้อไหมเอาผืนใดให้ก็บ่เอา เอาชิ้นไหนให้ก็ไม่เอาต้องเอาผืนนั้นก็เลยบอกว่าถ้าหนูอยากได้แบบนั้นต้องไปซื้อใหม่ซื้อใหม่นั่นก็บอกซื้อใหม่เนาะซื้อใหม่เนาะ นี่ดาราสาวนอนหลับแล้วจ้า กินนมแล้วก็หลับไปเลยจ้า เอาพี่น้อง จบไลฟ์ซะก่อนเด้อ ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คุยแซ่บโชว์ ไผเบิ่งบ่ทันก็ไปเบิ่งย้อนหลังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาแชร์ไว้หน้าแฟนเพจอยู่นะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ